พิ่นว่าความตายนี่แข็งข้อสุบัติยัง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังทันเอ้ย โอ้ย โอ้ยละน้อ บุญเอ๋ยบุญคุณลำคือคุณธรรม ของพ่อแม่ เลี้ยงเฮา มาตั้งแต่ ตีนท้องหอยกีบกี บัดเดียวนี้ เพิ่นลวงไล่ลูกหลานให้ แม่นจมน้ำศรัทธาเอ้ยเอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา บัดนี้ว่าโอโน สูสูสังละพะเตปุญญัง ฟังได้ดีย่อมมีปัญญากาเด้อศรัทธา พวกน้องพี่ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลที่มาร่วมห่วมงาน แขกต่างไกลไทย ต่างบ้านที่มาห่วมกองบุญนี้แล้ว สลาทุนปัจจัยหวังต่อไปบาทไทยซอย ศรัทธามีหลายรอยรวมน้ำใจ ให้เป็นหนึ่ง ดึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้แม่ผู้ตาย ตลอดน้องเอ่ยอายสุมมูลูกหลานเลน ทั้งพระสงฆ์องค์เณร แผ่เมตตาเด้อถึงเจ้า ละมีทั้งอาหารเขา ของกินศีลตอน โอ้ยมีเสื้อผ้าอาภรณ์ ทั้งเครื่องกินเครื่องใส่กระเตรียมไว้ผู้สู่แนว ปราสาทเพิงยอดแก้วหออาจลังสูง มีลิงไล่กายกันพันเกี่ยวเหี่ยวดูแล้วมางามตาเอานี้ ถึงวาระแล้วบัดนี้สิลองเอิ้นเฮียกขาน ก่อนผู้ข้าสิได้เฮียกเอิ้นดวงวิญญาณ นี่คือขันมาลาพองธูปทองเทียนไต้ ผู้ข้าขอขมาไว้อย่าเคืองใจเอาโทษ อย่าได้โกรธผู้ข้า ยามขานเอิ้นให้ด่วนมา ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ แดนจาตุมทั้งห้าพญายมรักษาด่าน ให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณ ของคุณแม่ราตรี เพ็ญพิมพ์ หรือคุณแม่ราตรี ใจใหญ่ ผู้ตายไปมื้อนี้อย่าจำโซแม่นใสตวน ดวงวิญญาณยังบ่ถึงบ่อนม่วน เลยสิกล่าววอนขาน เอิ้นเอาดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณแม่ผู้ตายนอไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณแก้วได้ยินเสียงลูกเอิ้นใส่ อีแม่เอ๋ย แม่นอยู่ไกลอยู่ไกลได้ยินเอิ้นให้ด่วนมา พวกลูกหลานได้แต่งบุญไว้ถ้าให้มารับไปนำ มีของหวานของคาวหมากพลูปูนเคี้ยว ละมีของกินของใช้แพปลาไหลผ้าสโลง โอ้ย มีของกินของใช้แพสบายพร้อมสินมี พวกลูกหลานอยู่พี้ทำบุญให้แม่นส่งหา ดวงวิญญาณยังบ่ถึงสันฟ้าหลงอยู่ป่า โอ้ย คนเดียวบ่แม่บ่ 32 ดวงวิญญาณ อยู่เทิงภูเทิงเขา อยู่เทิงผาเทิงดอยให้ด่วนมาได้ยินเอิ้น เจ้าอย่าเพลินไปนำจุ่มนางเป็นสูงเคี้ยวหมากอ้อย แม่เอ๋ย แม่ราตรี เพ็ญพิมพ์ แม่ราตรีใจใหญ่มาไวๆแน่ทอน มาเอาไว้เจ้าส่วนบุญ เหลือเจ้ามัวแต่หุ่นบ่ยินกูกเสียงขานสั้นบ่ เลยกาวานพญา พรหมส่งเข้าไป เด้อหาเจ้า บอกให้เขาไขอาทางประตู นั้นเปิดปองให้เห็นทางของ สองข้างปองสีเดิน ได้ยินเสียงกูเอิญให้มารับเอากองบุญแน่ทอน อย่าสินอนหลับไหลบาดประตูเพิ่นไข อา ขอให้สวมนางฟ้า มาจูงแขนเจ้านั้น แลน มา เด้อ โอ้ยมาถึงบอนเป็น ขอให้เพิ่นนั่นสีทางให้ยาสิลง อีแม่เอ้ยขันมาหอดหัวให้ยาไปสนปากคาเด้อแม่เด้อ อีแม่เอ้ยขันมาหอดหัวนา อย่าไปสนปากเขา ขันมาหอดหัวเราอย่าไปลีเจ้าซ่อนกาย พวกลูกยิงลูกสายเจ้าผู้ร้อนล้านเล่นเจ้านางรออยู่ทาง พี่ เหลือผีเฮือนบ่ไขอา เหลือผีเฮือนบ่ไขอาทางประตูเปิดปองกะเลยห้องเฮียงเอิญให้ผีบ้านเปิดไข เจ้าอย่าได้ปิดปองทางเที่ยว ให้เพิ่นมาเอาบุญรับกุศลขันไป พร้อม อีแม่เอ้ยเจ้าอย่าซ้อมคันดูสิ่งเวลาการสิเบิดก่อน มาไวๆแน่ เท่าเสียงของสิโมงมา ผู้ใดอยู่ไกลของลั่นของให้นำแน่เด้อค่ะ เราฟังเสียงบงมงของเถือที่หนึ่งผัดดังมา เป็นสัญญาณเสียงเตือนบอกให้ดวงวิญญาณหู เทือที่สองพญาพรหมเห็นพร้อมทางพระพรหมเอิ้นมาบอกนี่คือบุญส่วนเจ้าลูกหลานได้ดอกแตงนำบาดสิซ้ำเสียงของโมงแม่นที่สาม ขอให้องค์พระอินทรา มารับดวงวิญญาณ เจ้า ขึ้นเมื่อหนาวเมืองฟ้า กับกองบุญ ที่ได้แต่งแม่ราตรีเพ็ญพิมพ์ แม่ราตรีใจใหญ่เอ้ย ถึงยามเศร้ายามแลง ให้มีคนอยู่ข้างขวาซ้ายแม่นแกนวี รับกองบุญมือนี่เจ้าอย่าห่วงพะวงหลังเด้อแม่เด้อ เจ้าอย่ามัวเมาคิดห่วงลูกหลานทางพี่ แดนสุขาวดีพรหมจารีสันสวรรค์พรมสันที่สี่ นั่นบ่แม่นเมืองผี เมืองนรกก็บ่ใช่เป็นเมืองฟ้าเดินวิมาน สิกินท่านก็ได้อาหารทิพย์กับมีหลาย มีหญิงชายปนกันดังเมืองนอเฮาพี แดนสุขาวดีพรหมจารีสันสวรรค์พรมยมโลกบ่มีทุกข์คันโศกเศร้า โอ้ยแรงเศร้า อยู่เสถียรบ่มีเขิน แม่นส่วนบุญ อีแม่เอ้ย เอ้ยนาโอ้ยน้อง ด้วย กุศล ผลบุญ หนุนส่งให้ นำพาไปวิมานแมนแดนสวรรค์ พ้นจากโศกเมืองนรกมโล กัน อัศจรรย์จริงหนอโอบุญ ญา โอบุญนี้เป็นของดีมีอำนาจบุญสามารถดลบันดาลให้เรานา เป็นของทิพย์ดังใจได้ นำพา สู่ฟากฟ้า สุขสวรรค์วิมาน แมน ลาเด้อแดนเมืองไต ลาเด้อแดนเมืองไตขอลาไปบ่คงอวย ย่านตะเวนมันสวยเทวดาเพิ่นสิทาหมู่นางฟ้าเพิ่นสิรอ ขอให้สุขีมันไม่เห็นกันอีกเทื่อไหม สิไปท่าอยู่สั้นสวรรค์พุ่นก่อนละเด้อให้มันทำบุญไว้ยามไตไป สิได้ผ่านเอิ้นหมอลำผู้นี้ มาลำพองจังแม่นของสิแลมองอยู่ทั้งฟ้าโมทนาน้ำน้องพี่ ขอล เด้อหานี้ สิโง่โคงสู่สวรรค์แสนลำพัน เอ้ยเอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา สาธุ ด้วยเดชะผลบุญจงเป็นคุณมหาศาล ส่งไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ราตรีเพ็ญพิมพ์ หรือว่าคุณแม่ราตรีใจใหญ่ หากท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านถึงสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เน่าเกษมสำราญ อยู่วิมานเมืองฟ้า ญาติพี่น้องลูกหลานผู้สร้างน้ำกระทำบุญขอให้มีส่วนใดในอานิสงส์ผลบุญคือกัน นับตั้งแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไป ทุกข์กะอย่าพาน มารกะอย่าไก่เวรภัยให้ไกลห่าง ทุกข์หอยสั่นตันหน้าให้พายหนี เวรอ้อมข้าง บุญให้มั่งฝ่าฟันเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเจริญสุขใสสี ลาภดีล้ำเลิศ บุญเกิดมหาศาล กินทานอย่าได้เสี้ยง ฮ่างมีดีได้สุผู้สุคน อย่าได้จนคือตอ อย่าได้งอคือเกี่ยว มีทรัพย์มีสิน เหลือกินเหลือใช้ มีได้มีเก็บสุผู้สุคน สัพเพเทวาอนุโมทันตุ สัพเพพรหมาอนุโมทันตุ